สวัสดีค่ะ เที่ยงเที่ยง เอาความแซ่บมาเสิร์ฟด้วยค่ะ เที่ยงเที่ยงบ่ายๆตำส้มตำแบบบ้านๆนะ แซ่บ แบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลย <laughs> ไม่ไม่มีปูไม่มีอะไร แบบบ้านๆ ความแซ่บมาเสิร์ฟกัน ชะอม <laughs> กินกับชะอม กินกับหน่อไม้ กินกับปลาทู ความแซ่บๆมาเสิร์ฟกัน มาจ้าพี่น้องจ๋า มากินส้มตำแซ่บๆกัน อร่อยมาก มาเด้อจ้ะ มาจ้ะ มาจ้ะ ติ๊กค่ะ